วัดโพนทอง ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง หมู่ที่หนึ่ง บ้านหนองบัว ตำบลหนองบัว อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย พื้นที่เดิม สิบ ไร่ สามงาน ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เขตวิสุงคามสีมา กว้าง สิบสี่ เมตร ยาว สิบเจ็ด เมตร ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พระมหาชูเชิดติสโร เจ้าอาวาสวัดโพนทอง พร้อมด้วยญาติธรรมผู้มีจิตศรัทธา ได้ร่วมกันบริจาคปัจจัย เพื่อซื้อที่ดินเพิ่มอีก จำนวน ห้า ไร่ สองงาน พร้อมนี้ นายหนูเจียง นางปวิญญา สุธงสา ได้บริจาคที่ดินถวายวัดโพนทอง เพิ่มอีกจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวา รวมพื้นที่วัดโพนทอง ณ ปัจจุบัน สิบหก ไร่ หนึ่งงาน เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวา นโยบายการขับเคลื่อนโครงการ วัด ประชา รัฐ สร้างสุข วัดโพนทอง ตามแนวทางประกอบด้วย สาม พันธกิจ ห้า เครื่องมือในการดำเนินงาน เจ็ด แนวทางการดำเนินงานสร้างสัปปายะ เก้า แนวปฏิบัติในการพัฒนาพื้นที่วัดสู่วัดสวยด้วยความสุข แยกตามนโยบายดังนี้ การขับเคลื่อนโครงการ ตามแนวทางสามพันธกิจสู่วัดสวยด้วยความสุข พันธกิจที่หนึ่ง การพัฒนาพื้นที่ทางกายภาพของวัด ให้สะอาดร่มรื่นและสวยงาม พันธกิจที่สอง การพัฒนาพื้นที่ทางสังคม การเรียนรู้ของวัดและชุมชนด้วยวิถีวัฒนธรรมเชิงพุทธ พันธกิจที่สาม การพัฒนาพื้นที่จิตใจ ปัญญาของคนในชุมชน ตามแนวทางพระพุทธศาสนา เครื่องมือในการดำเนินงานสู่วัดสวยด้วยความสุข สร้างสัปปายะด้วยวิธีห้าสอ หนึ่ง สะสาง คือทำให้เป็นระเบียบ การแยกให้ชัดระหว่างของที่จำเป็นต้องใช้กับของที่ไม่จำเป็นต้องใช้ ของที่ไม่จำเป็นต้องใช้ ต้องขจัดทิ้งไป สอง สะดวก คือการจัดสรรสิ่งต่างๆให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อให้สามารถหยิบใช้งานได้ทันท่วงที สาม สะอาด คือการดูแลรักษาเครื่องมือเครื่องใช้ ปัดกวาด เช็ดถูสถานที่ สิ่งของ อุปกรณ์ เครื่องมือ เครื่องจักร ให้สะอาดอยู่เสมอ สี่ สร้างมาตรฐาน คือการสร้างกฎเกณฑ์ ระเบียบ การปฏิบัติร่วมกัน และพัฒนาให้ดีขึ้นอยู่เสมอ ห้า การสร้างวินัย คือการส่งเสริมให้ทุกคนฝึกให้เป็นนิสัย สร้างความเข้าใจ และแนะนำให้เห็นถึงประโยชน์ เพื่อให้ทุกคนได้ร่วมกันปฏิบัติ และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เจ็ด แนวทางการดำเนินงานสร้างสัปปายะสู่วัดสวยด้วยความสุขวัดโพนทอง ประกอบด้วย กำหนดคณะกรรมการ ประกาศนโยบาย อบรมให้ความรู้ สำรวจพื้นที่ทำแผนผัง วิเคราะห์พื้นที่เพื่อการพัฒนา จัดทำแผนปรับปรุง ลงมือร่วมกันปฏิบัติและสรุปผลการดำเนินงาน เก้า แนวทางปฏิบัติในการพัฒนาพื้นที่วัดสู่วัดสวยด้วยความสุข บริเวณหน้าวัดมีป้ายชื่อวัดและตกแต่งอย่างสวยงาม ในวัดมีแผนผังโดยสังเขป มีการจัดการจราจร ป้ายจราจรและที่จอดรถ การจัดระบบคลังวัสดุและการควบคุมการยืมวัสดุสิ่งของ การจัดบริการห้องน้ำห้องสุขาให้เพียงพอต่อผู้ใช้บริการ การจัดการขยะมูลฝอยตามโครงการธนาคารขยะ จัดสภาพแวดล้อมทั่วไปให้ร่มรื่นเรียบร้อย และปลอดภัย ระบบไฟฟ้าและการป้องกันอัคคีภัย มีอุปกรณ์ดับเพลิงเบื้องต้น และการใช้ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์เพื่อประหยัดพลังงาน โรงครัว หอฉัน สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย อาคารเสนาสนะภายในวัดมีป้ายชื่อและสะอาดเรียบร้อย มีการบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะภายในวัดเพื่อเป็นแหล่งในการเรียนรู้ให้กับผู้ที่มาใช้บริการ ความภาคภูมิใจและรางวัลในช่วงที่ผ่านมา รับพระราชทานผ้ากฐินพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัลหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ผ่านการประเมินจากองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษ เพื่อการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมอย่างยั่งยืน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รับรางวัลอุทยานการศึกษาในวัด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผ่านการประเมินชุมชนคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวรต้นแบบ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เข้ารับประทานถวายเทียนพรรษาและพัดรองที่ระลึก โดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การร่วมแรงร่วมใจ บูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วน ระหว่าง วัด ประชา รัฐ ตามกระบวนการพัฒนา ด้วยแนวทางการสร้างสัปปายะด้วยวิธีห้าสอ เพื่อให้วัดโพนทอง เป็นศูนย์กลางในการพัฒนาจิตใจ ให้คนมีคุณภาพ ตามคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และร่วมกันสร้างสังคมให้สวยงามด้วยความสุขอย่างยั่งยืน นำสู่สังคมที่มั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนสืบไป